มว่าก็เริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับคือหมายถึงว่าทั้งตัวผมเองอะ่ะการเป็นีแลนซ์อ่ะมันก็ผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนอะไรจากตอนมีสมังกเท่าหร่ก็การทํางานของผมก็เหมือนเดิมแต่ว่าแค่รู้สึกว่าช่วงนี้อเออหมายถึงว่าคนที่อยู่ในวงทํางานอะ่ะเริ่มเริ่มที่จะรู้มากขึ้นเรื่อยๆว่าผม,มาเป็นฟรีแลนซ์แล้วเพราะบางคนที่ยังมีคนเข้ามาถามว่าไอ้ฉลุเป็นฟรีแลนซ์หรือย,อยังอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คนเริ่มรู้มากขึ้นแล้วเพราะว่าตอนที่ผมออกมาเป็นฟรีแลนซ์คนอาจจะยังไม่ได้รู้เยอะครับแต่ช่วงนี้คน ก็เริ่มที่จะรู้เยอะมากแล้วก็แล้วก็เริ่มมีงานติดต่อเข้ามาก็ค่นข้างเยอะเลยครับ,รบช่วงน <estar> <Sri> ี้การแวดวงคุณทํางานที่แบบเปลี่ยนหน้าไปอี่ไงเป็นไงบ้างพอถ้าถามผมแล้วก็แต่แต่ละที่อะครับลักษณะของการทํางานก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันทันทีเดียวแต่ก็ไม่ได้แตกต่างากันมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็แค่ได้มาเจอ ทีมงานใหม่ๆบ้างแต่ว่าในทีมงานใหม่ๆก็ยังมีคนเดิมๆที่เคยเจออยู่บ้างอะไรเงี้ยถ้าถามผมผมก็แค่เหมือนกับว่าเราได้ย้ายออกไปทำงานในที่ต่างๆที่เราเราสังคมใหม่ๆบ้างทีมงานใหม่ๆบ้างแค่นั้นเองแล้วก็แต่ว่าที่ผมรู้สึกว่ามันต่างไปเลยสำหรับผมก็คือผมได้เจอผมผมได้เลือกบทที่ผมอยากเล่นเองผมได้เลือกบทที่ผมรู้สึกว่ามันมันท้าทาผมอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันต่างออกไปต้องปรับตัวเองเยอะไหมต้องปรับตัวเองเยอะไหมในการที่เจอทีมใหม่ๆก็ไม่ได้ทำจริงนะแทบไม่ต้องปรับอะไรเราก็ยังทํางานของเราเหมือนเดิมในฐานะนักแสดงเราก็รู้ว่าการทํางานไปเจอทีมงานเราต้องทํำยังไงเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอันนี้ผมว่าเหมือนเดิมเทคนิคที่พานักแสดงมันมีเข้ามาเยอะไหมครับก็เยอะครับทำจริงคือคือต้องบอกอย่างนี้ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะผมหายหน้าไปเลยจากจากเรื่องสุดท้ายอ่ะตอนนี้ปีกว่าแล้วใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ในโซเชียลนะ <c oughs> ถึเก็บ,บนิดนนะถ้าในโซเชีลยลตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นหมเลอ,เอผมก็ขอร่ว<อ>ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าต่อไปไม่ได้ก็เข้าร่วมมันตามครับโอเคครับดนโซเชียลขอเชิญโหลดนะครับในเรื่องของซีรีส์หรือละครหรือหนังเนี่ยอาจจะหายไปปีกว่าแล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรใหญ่ๆประกอบกันคือไปบวชด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเป็นทีแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้านับจากตรงนี้เดี๋ยวก็จะเอาจริงๆก็จะได้เห็นผลงานผมออกมาเรื่อยๆนะอย่างเช่นเดี๋ยวปลายเดือนนี้เดือนตุลาก็จะมีคามงเวลาตายะคะืช่องวันนะครับแล้วก็ช่วงเดือนสเปดิคเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้มีซีรีส์ที่ผมถ่ายไปแล้วของทาง Netflix เรื่องพโรแอนไอ้กับอีกอรั e นทร์นคแล้วก็ช่วงปีหน้าก็คือหนังของ GDH ที่เปิดตัวไปแล้วเรื่องแฟนเกร์น,นะครับอันนี้นถ่ายหมดแล้วก็รอฉายนะครับ นอกจากสามเรื่องนี้ผมก็มีรับหนังไว้ได้เรื่องหนึง่งรับซีรีส์ไว้เรื่องหนึง่งครับแล้วก็มีต่อไปสองเรื่องตอนนี้ก็ก็คือเราก,ก,ก,ก็ก็ดูครับว่าทำลายเป็นกันยังไงมันจะเป็นยังไงแล้วก็ข้อดีก็คือผมสามารถเลือกได้ที่ผมอยากเล่นนัางานเยอะขนาดนี้ไปเลยเวลาไหนคิดเรื่องแต่งงาน <laughs> <c oughs> คือเราเราก็เราก็แยกแยกได้ครับผมทำงานไปคิดไปได้ครับคุณด,ดูครับผม ไม่ะะด้วยถึงขนานแบบว่าเอ้ยต้องเร่งงานก่อนเพระยต้องจัดการไม่หรอก <c oughs> ผมว่าคนทํางานในวงการน่ะเท่าที่เราเห็นนะอันนี้ครับผมถ้าเขาจะแต่งงานหรือจะทำอะไรอ่ะผมว่าเขาทําควบคู่กันไม่ได้มันมีแค่อย่างเดียวที่ควบคู่ไม่ได้คือบวชน,นี่แหละเพราะว่ามันต้องโกนผมอ่าแต่ถ้าแต่งงานผมหรือว่าจะแต่งระหว่างงานทํางานได้ผมว่าผมว่าไม่ไม่น่ามีปัญหาไม่อันนี้แฟนคลับแฟนคลับมาก อาอแสดงว่าแต่งระหว่างทำงานได้ถ้าถามผมนะผมว่ามันมันมัน m a n a g ได้ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าพอจะแต่งมันต้องเบามากอะไรไม่ยู่เนี่ยเป็นถ่ายละครทาอยู่อะไรเงี้ยติดกองละครนั่นนู่นนี่อะไรมันจะมีอยู่ผมว่าไม่น่าไม่น่าเป็นไรนะเพราะว่าผมส่วนใหญ่เวลารับอบบผมก็จะรับทีละเรื่องด้วยครับไม่อยากให้มันแลกกันจะได้ไม่ต้องเจ็ดวันจะได้แบบมีเวลาทำอยางอื่นบ้างอีกสามสี่วันต่อปีเลยยังไม่คิดว่าคนไม่เคยรู้ว่าเราเป็นยัไงแต่การที่เราทำนะ ไก็ก็ผมว่าไม่ได้ไม่ได้ส่งผลอะไรบ้างแต่ไม uh, ่ได้ส่งผลอะไรมากแต่ว่าจะมีคนถามมาบ้างว่าเดี๋ยวนี้ไม่เล่นแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะต้องพูดย่างครับควาจริงที่ถ่ายที่ะออนเนี่ยอย่างเ e น f l i x กับภาพยนตร์ผมถ่ายไปปีกว่าความจริงระหว่านนี้ตั้งถ่ายมาแหละแต่ว่าแค่ตามกำหนดการที่ยังไม่ออนนั่นเอง ครับแสดงว่าสิ้นปีนี้กับครึ่งปีหน้าจะเห็นหน้าบอยก็ยกเยอะเลยอะ่ะอย่างเช่นเอาง่ายๆภายในปีนี้อีก3เดือนที่เหลือนเนี่ยก็ได้เห็นคาบุเวลาตายกับเบโลู่โมโร่ไทยแน่นอนสองสองสองชิ้นแล้วแล้วก็ต้นช่วงประมาณปีหน้าเนี่ยได้เห็นถ้าไปโดนอีกหนึ่งเรื่องแน่นอนแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวอีก เดือน2เดือนผมก็เปิดกล้องอีกเรื่องมาครับเปิดกล้องหนักแล่ตอนนี้เขาเห็นในโซเชียลเขาเกลียดที่สุดเขาอาจจะไม่ได้เกลียดแต่ว่าเขาอาจจะมีวิธีเอ็นดูผม,มด้วยการพิมแบบนั้น<อ>เพราอาจจะบอกว่าเอ๊ะช่วงนี้เห็นหน้าพี่บอยบ่อยจัง<อ>ไม่ค่อยอยากจะพิมพ์จุพี่บอยแล้วแต่คพักจริงครับผคือเห็นใช่ไหมครับอาจจะแบบรำคาญผมแต่ไม่คือเอาจริงๆแล้วผมเห็นผมเห็นเรื่อยๆแหละแต่ <c oughs> คือผมก็พอเข้าใจในมุมที่ว่าเขาก็ ไม่ได้จริงจังหรอกเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันก็เร็ว่เวลาอะไรที่มันเป็นมีมเขก็จะยิมตามว่าเฮ้ยทาเบื่อหน้าลอยว่มาทุกห้านาทีห้าวิอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าผมยังเบื่อหน้าตัวเองเลยต้องผมก็อเห็นเหมือนกันผมก็ไม่รอดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากจะบอกว่ามันมันก็เป็นงานที่ผมรับมางานผมมันจบไปแล้วทีนี้มันคือในส่วนของเขาแล้วว่าเขาจะซื้อสื่อยิงแอดแค่ไหนแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขายิงแอดหนักจริงๆแล้วแล้วก็ได้ผลนะคือเพราะว่าบางคนก็เห็นจนเหรว่าอะ กูรำคาญกูโหลดเลยก็ได้มีอะไรไหมคนไหนที่เขายังยกรำคาญที่เขาเรียกแบบว่าคุณจะรำคาญผมไม่เป็นไรขอแค่คุณโหลดแค่นั้นก็โอเคแล้วอยู่ได้อยู่เป็นอยู่ไม่เป็นต่อการงานต่อความรู้ลองโหลดแล้วคุณจะติดใจแต่มันสนุกจริงๆอันนี้พูดจริงมันสนุกจริงๆม่มันสนุกจริงงจะไเจ้าเรื่องนั้นหรือเปล่าประเด็นน่ะ ไม่ครับผมถ้าเห็นแล้วผมว่าก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็ได้ได้รับทราบแล้วก็ก็เป็นเรื่องสะเทือนใจอ่ะเห็นแล้วก็แบบปลดหัวใจนั้งศึกษาก่อนหน้านี้เวลาเวลาวันใหม่พอไปอนุญาตไปน่านั่ศึกษาหรือว่าอะไรเงี้ยเรามีความเข้มข้นอะไรแบบเป็นอยู่แล้วผมว่าพ่อแม่ทุกคนก็เป็นผมก็เป็นคนหนึ่งเพร่อนัก็เด็กแล้วเพราท่านั่ศึกษาเขามีตั้งแต่เด็กตอนหนึ่งแล้ว ใกล้ๆกระเริใใร่มไกลเรื่อยๆก้นั่งรถทัวร์ไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวทุกอย่างแหละในในฐา,าน,นะชผูบปกครอย่างเงี้ยครับว่าเพราะว่าพอเด็กห่างตาเราอะ่ะใช่ไหมเราก็กลัวว่าเดี๋ยวไปแล้วจะเป็นยังไงไปเดินเที่ยวตรงนั้นจะตกน้ำไหมจะอะไรยังไงไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าจะพูดยังไงดีครับมันก็มันก็คือสิ่งที่มันหมายถึงเรื่องการศึกษานะมันมันก็มีมา ก็เป็นดูทีปกติของของของโรงเรียนก้องเรียนอยู่แล้วที่จะต้องมีการออกไปศึกษานอกส้านที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วทางโรงเรียนก็ดูแลนักเรียนดีเต็มที่อยู่แล้วเขาก็ดูแลอย่างเต็มที่เขาไม่มีใครอยากให้เกิดสิ่งที่มันเป็นอุบัติเหตุที่ดีขึ้นมาอยูแล้วตรงนี้เพราะนั้นเราก็ต้องมีความวางใจตรงกลางเสียงแต่ตรนี้ในส่วนของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างเคสนี้เลยผมก็เชื่อว่าทางโรงเรียนอ่ะแล้วก็คุณครูก็ดูแลนักเรียนอย่างเต็มที่ที่สุด แต่ผมว่าปัญหาจริงๆนะ่ะมันก็ต้องต้องลงไปที่อะอย่างเกทเนี้ยมันเกิดจากรถใช่ไหมครับทำไมถึงปล่อยให้รถที่มีอายุ50กว่าปีมันออกมาวิ่งอยู่ทำไมยังไม่ปลดะวางว้ทำไมอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของถ้าถามผมนะมันเป็นเรื่องของที่สำานกของผู้ประกอบการนะครับ mm hmm. ว่าแบบเอ่อคนที่ทำงานอาชีพบริการจะต้องตรวจสอบ สิ่งที่คุณจะนําไปให้คนใช้บริการอยู่เสมอไม่ว่าสิานค้านั้นมันจะคืออะไรอาหารการบริการหรือกครั้งนี้มันคือรถแล้วทําไมคุณยังปล่อยให้รถอายุเท่านี้เ่มันไม่ควรจะเอามาใช้งานแล้วอ่ะต่อให้มันมยังวิ่งได้ซ่อมได้ก็ตามแล้วแล้วผมว่าในในเมืองไทยอ่ะมันมีเหตุการณ์อะไรพวกนี้น<ม>เกิดขึ้นเรื่อยๆแล้อาพอเกิดขึ้นแล้วมันก็หายไปอย่างเช่นมีครั้งหนึ่งเออ รถบรรทุกทำตู้คอนเทนเนอร์ลมลงมาพับรถคันอื่นอย่างเงี้ยก็มีการรณรงค์กันว่าให้ลอ็อกตู้ก็มีการรณรงค์อยู่พักนึงถามว่าทุกวันนี้ขับไปหเห็นรถตู้คอนเทนเนอร์มีคันไหนล็อกบ้างไม่มีมันเนี่ยเพราะนั้นนะแล้วผมคิดว่าการรณรงค์อะไรพวกนี้มหรือว่าการเข้มงวดอะไรพวกนี้มันก็ต้องตรวจสอบกันตลอดแล้วก็ต่อเนื่องกันไป yes. อยากให้แบบไอ้ความเสี่ยงอันตรายที่ไม่รู้มันจะเกิดเมื่อไรแล้วพอเกิดแล้วค่อยมาตระห,หนักถึงอยากให้มันเกิดเหมือนกับมันใช้คำว่าบัวหายร้องออคอเงวนี้มีการวางใจแต่อเออแน่นอนับคือเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยเป็นใครก็ต้องกลัวใช่ไหมแล้วเอาจจริงๆเลยเนี่ยวันใหม่ก็มีคิวต้องไปท,ทั้งนักศึกษาเร็วนี้เหมือนกัน เออมันผมว่าพ่อแม่ทุกคนเนี่ยพอเจออย่างเงี้ยมันทุกคนมันเหมือใจหมดแล้วก็รู้สึกว่าเป็นห่วงมากขึ้นน่ะว่าเอ้ยใช่ไหมคือมันเป็นปนระได้อยู่แล้วคนผู้ปกครองเนี่ยลูกหลานอยู่ไกลเราอ่ะอยู่อยู่หาา่างสายตาเราอะไรเงี้ยเพราะนั้น,นแล้วก็เดี๋ยวก็คงคง,คงต้องคุยกับมันคงต้องคุยกันมากขึ้นแต่เหมือนในมันมีการตกเอกแสกควรมีหรือไม่ควรมีหรือว่าควรมีแค่ใกล้ๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่าการการการเรียนการศึกษาในห้องเรียนก็สําคัญนอกสถานที่ก็สําคัญนะครับตัวตัวผู้คนที่อยู่ตรงนี้ผมว่าทุกคนก็เคยผ่านการศึกษามาเราก็เติบโตมาได้โดยที่ไม่ถูกอะไรเพราะนั้นแล้วคือไอ้เรื่องเกเลิกยกเลิกหรือไม่ยกเลิกผมว่าผมขอไม่ออกความเห็นว่าอ่านแต่แค่ในมุผมคิดว่าทําไมสิ่งที่ควรจะโฟกัสมากกว่าคือไปโฟกัสสิ่งที่เราควบคุมได้ ไปดูแลความปลอดภัยให้กับเด็กๆนักเรียนให้ดีที่สุดดีกว่าอะไรที่ต้องเอาไปที่เด็กๆต้องใช้อะไรที่ต้องใช้ผดิกภัณเกี่ยวข้องตรวจสอบเช็คสภาพให้ดีที่สุด,ด,สดตรงนี้ดีกว่าเออเาาด็กคงต้องไปคุยคต้องไปคุยใช่ครับเรา,าก็ยังไม่รู้ว่าพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ทางโรงเรียนเขาม,มีการเทียชั้นอะไรบ้างานี่่เรายังไม่ทราบแล้วก็ใช้เด็กเรา ก็ชอบอะเออชอบชอบชอบแฉกแต่ชอบไม่ช่มันไม่ใชอะไรมันมันคือได้ไปเที่ยวกับเพื่อนไงใช่ขนาแต่พอพอไปอะบางอย่างคือมันพูดยากนะครับคือมันก็พอเด็กเยอะอะไรอย่างเงี้ยคุณครูเขาดูแลหาที่อยู่แล้วดลเหน้าที่อยู่แล้วแต่บางทีมันก็เด็กเด็กเนาเราเองไปทัศศึษาเรายังคยเลยผมก็เคยไปัศึษาแล้วแบบ กลับบ้านมาฟันบินอย่างเงี้ยเคยเหมือนกันเอาฟันไปทำอะไรบเอาฟันไปจาะเก้าอี้ฟันนี่เอาฟันเรื่องตลกแต่มันก็ตลกก็คือผมอ่ะอันนี้ผมยังจำได้ทุกวันนี้เลยนะตอนนั้นอ่ะประมาณปอสองหรือปอสามไม่รู้ก็คือไปฟาร์มจระเข้สามพันแค่ที่เรียนต้องไปอยู่เสร็จแล้วมันมีโชว์ช้าง เสร็จแล้วเออคนที่อยู่บนเวทีเขาก็บิ้วใหญ่เลยบอกว่าอ้าวทุกคนส่งเสียงหน่อยอย่างนั้นเราก็เต็มที่เต็มที่เราเป็นพวกสายเต็มที่แเรวก็อ้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทีนี้จะเริ่มโชว์ชางแล้วเขาก็บิ้วอีกอ้าวทุกคนส่งเสียงขอดังดังเราก็แบบตะโกนอย่างเงี้ยเราต้องตะโกนและก้มหน้าด้วยแล้วก็ตะโกนอ้าวไปชกแบบไอ้ปานากรรี่ไอ้ที่ปิ้งนะครับขึ้นหน้าขึ้นเหล็กฟันเบี้ยวเลยฟันแตก ่ไม่ใช่ความผิดของครูแล้วไม่ใช่ความผิดสถานที่ความผิดของผมเองพอกลับบ้านไปก็แม่ว่าไงแม่ก็พูดออกมาหนึ่งคำว่าปีหน้ามึงไม่ต้องไปโอ้ด้วยกันลูกไม่ใช่ความผิดโรงเรียนแค่นั้นไม่สนใจเรื่องฟันจะเป็นยังไงปีหน้าไม่ต้องไปก็ไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองด้วยที่จะต้องกำชับเด็ก ลูกของตัวเองว่าต้องดูแลตัวเองด้วยนะอะไร้กแล้วก็ทางโรงเรียนก็ดูแลตรงที่อยู่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมบอกไปก็คือส่วนของอะไรก็ตามที่จะต้องไปเกี่ยวกับเด็กเด็กต้องใช้ค่ะต้องต้องดูแลโดยเฉพาะเป็นเด็กเนาะเด็กนิ่งเด็กเลยครับก็ต้องแบบว่าดูแลตรวจสอบให้เต็มที่ว่าของมันปลอดภัยไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยครับเรื่องการนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยกับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็คำดิงก็อยากจะแบบขอถ้าขอพูดก็ขอพูดไป ในฐานะเราเป็นผู้ปกครองคนหเหมือนกันนะครับสำหรับผู้ประกอบการคือต้องมีจิตสำนึกจริงๆอนะคืออะไรก็ตามที่แบบมันทิ้งได้ก็ต้องทิ้งแล้วไม่ใช่มาเ็ดแต่ในส่วนของตัวเอง